ตลาดหุ้นไทยพักฐานก่อนลุ้นนิวไฮเป้าหมาย 1,400 จุด กองเปิดกรุงไทยประกันเงินต้นจ่ายผลตอบแทนทุก 6 เดือน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะ เราพบกันเป็นประจำค่ะ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:05 น.จนถึงเวลา 17:30 น.นะคะ วันนี้พบกับดิฉันเมธินีนะคะ แล้วก็อาจารย์ณัฐนอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีแขกรับเชิญค่ะ วันนี้อยู่กับคุณชัชพลศรีวลีพันธ์นะคะผู้อำนวยการสายงานพัฒนาธุรกิจและการตลาด 2 บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะคุณชัชพลค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แน่นอนที่สุดว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของกองทุนที่น่าสนใจ วันนี้ KTAP มีตัวไหนมาแนะนำคะ
คือวันนี้เรามีกองทุนที่เป็นลักษณะที่เราไปลงทุน ผสมระหว่างตราสารหนี้กับตัวออปชันที่ไปให้ผลตอบแทนลิงก์กับตัว
ค่ะ โอ้
Set 50 Index นะครับอันนี้ก็อาจจะเหมาะกับนักลงทุนที่กังวล
ค่ะ ค่ะ
การลงทุนกับหุ้นในช่วงนี้นะครับ
น่าสนใจมากเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวเราไปดูติดตามดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะคะพรุ่งนี้ตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการแต่ว่าสัปดาห์หน้าแนวโน้มตลาดหุ้นจะเป็นยังไงอาจารย์ณัฐคะสัปดาห์หน้าแนวโน้มของตลาดหุ้นไทยจะเป็นยังไงมีลุ้นนิวไฮที่ 1,400 จุดไหมคะ
ครับคุณเวย์ครับก็น่าจะมีลุ้นนะครับแม้ว่ายังอยู่อีกประมาณตั้ง100 จุดก็ตามทีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สัปดาห์นี้มีวันทำการอยู่เพียง4วันทำการครับท่านผู้ชมครับถึงวันนี้ส่วนวันพรุ่งนี้หยุดในวันมาฆบูชานะครับไม่ใช่วาเลนไทน์นะครับแล้วก็แต่รายการของเรารู้ก่อนรวยกว่ายังพบกับท่านผู้ชมเป็นปกติทั้งรอบบ่ายแล้วก็รอบเย็นแบบนี้นะครับ ตลาดหุ้นบ้านเราก็พักฐานตามทิศทางของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับถ้ามองอยู่หน้าจอได้คงเห็นว่าแดงกันทั้งกระดานนะฮะแต่ว่าเป็นแดงนิดๆหน่อยๆนะครับหลังจากที่มีการทะยานขึ้นมาก่อนหน้านั้นขานรับในเรื่องของการเปิดตัวผู้ว่าการเฟดคนใหม่นะครับเจเน็ต เยเลนนะครับก็ขึ้นมาเยอะนะฮะมันก็เลยพักตัวนำโดยทางด้านดาวโจนส์ที่ลดลงไปหน่อย 0.19% มาข้ามฟากมาแถบย่านภูมิภาคเอเชียก็ลดลงมานิดๆหน่อยๆนะครับก็ อย่างทางด้านห่างเสงที่เราอ่อนไหวตามเขานี่ก็ 0.5% ที่ลงมา ส่วนย่านโซน TIP นิดเดียวนะครับ 0.1% ของตลาดหุ้นไทยวันนี้ติดลบไปนิดหน่อยนะครับ 0.17% ก็พอๆกันกับโซน TIP ก็คือฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียระหว่างวันมีบางช่วงบางตอนที่มีทำ ต้านย่อยด่านหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าข้ามช็อตไปถึงสัปดาห์หน้ามีโอกาสมากทีเดียวนะครับที่จะขึ้นไปทำ new high ในรอบใหม่นะครับปัจจัยทางด้านการเมืองก็คนก็รู้สึกจะชินชานะครับแล้วก็เคลียร์กันไปแล้วบางประเด็นนะครับอย่างเรื่องเลือกตั้งเป็นโมฆะไม่เป็นโมฆะศาลก็ตัดสินเมื่อวานนี้ว่าไม่รับคำฟ้องนะครับมาดูหน้าตาของตลาดล่าสุดนะครับ ตัวดัชนียังคงเดิมนะครับนี่ก็คือเส้นที่ลากลงมา นี้เรียกว่าเป็นเส้นแนวต้าน downtrend ตัวดัชนีเซ็ตสามารถที่จะ break out up ก็คือตีทะลุผ่านด่านนี้แล้วมาติดตรงไหนครับมาติดอยู่ตรงเส้นตรงกลางเนี่ยนะครับ ตรงนี้แถวประมาณ 1,315 จุดแต่มีข่าวดีก็คือว่า 1,000 แนวต้าน downtrend ดังกล่าวนี้แปลเป็นไทยคือว่าจบในทิศทางลงช่วงที่ผ่านมาแล้วจะเลือกเป็นทางขึ้นนะฮะ อันที่สองก็คือว่ามีสายสัญญาณที่เป็นทางบวกนะครับตัวเขียวๆข้างล่างนี่เองนะครับค่าเปอร์เซ็นต์ K นะครับใน Modified Stochastic ตัดผ่านค่าเปอร์เซ็นต์ D แปลเป็นไทยง่ายๆคือว่าถ้าไอ้เจ้าเปอร์เซ็นต์ K ตัดขึ้นผ่านเนี่ยจะหนุนให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่องล่าสุดนี้ตัวค่าเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยนะครับอยู่ที่ 74% โดยสถิติของตลาดหุ้นไทยแล้วถ้าค่าเปอร์เซ็นต์ K ในลักษณะตัดสินไปทางขึ้นอย่างนี้จะไปประมาณสัก 90-95% นะถึงจะไปเข้าเขตที่ว่าร้อนแรงเกินไปพร้อมที่จะพักฐานตอนนี้ประมาณสัก 74% แสดงว่ามีรูมหรือว่ามีช่องที่จะขึ้นไปได้อยู่พอสมควรไปตัดสินกันสัปดาห์หน้าตรงบริเวณ 1315 แล้วก็บริเวณไฮเก่าที่เกิดขึ้นในช่วง 2 สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับก็คือบริเวณ 1,320 นะคาดว่าให้น้ำหนักนี่ก็มีโอกาสสูงเนี่ยเกิน 70% ขึ้นไปน่าจะผ่านแล้วไปไหนจะไป target ถัดไปนะครับก็คือเส้นนี้นะครับ 1,350 ถึง 1,360 จุดโดยประมาณ ส่วนระยะเป็นเดือนประมาณการว่าจะเป็นเส้นเขียวข้างบนนี้นะครับ area ก็จะอยู่แถวประมาณสักใกล้ๆ 1,450 บวกลบโดยประมาณแต่ว่ารอสักเดือนนะประมาณไหนก็ก่อนสงกรานต์นะครับตอนนี้ให้ผ่านวาเลนไทน์กันไปก่อนคราวนี้มาดูหุ้น เด่นนะครับที่แนะนำกันไว้ในช่วงที่ผ่านมาก็มีอยู่หลายหลักทรัพย์ธีมหลักที่ผมเอามาเล่าให้ฟังก็คือว่าไปเก็งกำไรในหุ้นที่คาดว่าน่าจะมีการจ่ายปันผลงวดปี 2556 เนี่ยออกมาดีนะฮะแล้วก็ ในช่วงที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าทำให้ระดับราคาของหุ้นเหล่านี้เริ่มที่จะมีการขยับแข้งขยับขาปรับตัวเพิ่มขึ้นมาพอสมควรไปโฟกัสกันที่หุ้นทางด้านนายหน้าค้าหุ้นนะครับหรือว่าหุ้นของบริษัทโบรกเกอร์สัก2รายนะครับรายแรกแน่นอนครับเป็นบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับในช่วงที่ผ่านมานั้นทางรายการเราทางผมได้แนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรแล้วก็เพื่อที่จะรับเงินปันผลในส่วนของหุ้นเอเชียพลัสเนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็แถวประมาณสัก3บาทต้นๆนะฮะโดยในเวลานั้นผมก็ประเมินว่าระดับราคาทางด้านปัจจัยพื้นฐานของหุ้นตัวนี้ based on ว่าปีนี้เนี่ยนะครับมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 27,000 ล้านบาทต่อวันนะฮะ แล้วก็เขาอยู่ใน top three ก็ควรที่จะมีมูลค่าทางด้านปัจจัยพื้นฐานอยู่ที่ 5 บาทต่อหุ้นนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเราให้เข้าซื้อเก็งกำไรเนี่ยนะครับแต่ประมาณสัก3.50 บาทตังค์ประธานโทษ3 บาทต้นๆเนี่ยนะครับเริ่มราคาล่าสุดนี้ผ่านขึ้นมาแถว3.50 บาทตังค์มีจุดเด่นที่น่าสนใจในทางเทคนิคก็คือว่าสามารถขึ้นผ่านเส้นสีชมพูเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นเส้นแนวต้าน downtrend นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเป้าหมายถัดไปในการปรับตัวเพิ่มขึ้นในบริเวณ 4 บาทนะ target แรกนะครับถัดไปที่ประเมินไว้ก็จะประมาณสัก4.50 บาทตังค์4.56 บาทนะครับเป็นแนวต้านถัดไปคำแนะนำถามว่ายังไงก็คือเมื่อซื้อเอาไว้แล้วตามคำแนะนำในช่วงที่ผ่านมาถือครองหุ้นไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับไว้เมื่อไหร่ไว้ ในช่วงที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปลุ้นแถวประมาณ4 บาทก่อนด่านแรกถัดไปก็แถวประมาณ4.56 บาทตังค์ในช่วงที่ผ่านมาผมเล่าให้ฟังว่าหุ้นตัวนี้น่าจะมีอัตรา dividend yield หรือว่าอัตราการจ่ายปันผลนี่ประมาณสัก 9.5% นะครับ ก็คืออันไหนมาก่อนก็อาจจะเอาอันนั้น 1 ก็คือถือรอปันผลไหมหรือ 2เริ่มราคาในกระดานปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ส่วนต่างอาจจะมากกว่า 9.5% ก็ขายทำกำไรในกระดานจะคอยอัปเดตเรื่อยๆเดี๋ยวจะบอกว่าแหมชวนซื้อกันจังเลยตัวนั้นตัวนี้แต่ไม่เห็นชวนขายนะครับวันนี้เอามาอัปเดตให้ฟังอีกตัวหนึ่งก็คือทางด้านหลักทรัพย์ KGI นะครับเป็นนายหน้าค้าหุ้นโบรกเกอร์อีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเราได้แนะนำท่านผู้ชมเพื่อนนักลงทุนเนี่ยนะครับเข้าซื้อหุ้นตัว KGI แถวต่ำกว่าระดับราคา 3 บาทนะครับประมาณสัก2.70 บาท 2.80 บาทแล้วก็ในหลังจากให้คำแนะนำไปแล้วระดับราคาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับมาแถวประมาณ3บาท12 ตังค์ story คล้ายๆกันนะครับก็คือ1 based on ว่าปีนี้เนี่ยถ้าซื้อขายกันอยู่เฉลี่ยมูลค่าการซื้อขายประมาณสัก27,000 ล้านบาทต่อวันระดับราคาทางด้านปัจจัยพื้นฐานได้ประเมินเอาไว้นะสิ้นปีนี้3.50 บาทตังค์ไปแถวประมาณสัก4 บาทนะครับในขณะที่จะมี dividend yield นั้นอยู่ประมาณสัก 11% ถือได้ว่าเป็น dividend yield ที่อยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยนะครับที่ผ่านมาก็เลยแนะนำว่าเอาซื้อเพื่อเก็งกำไรแล้วก็รับเงินปันผลนะครับในล่าสุดนี้ปิดทำการที่3บาท12 ตังค์ระดับราคาฐานจะยกมาเป็นแถวประมาณ3บาท10 ตังค์มาถึงประมาณสัก3บาท5 ตังค์บริเวณนี้นะครับในขณะที่ระดับราคาเป้าหมายแนวต้านถัดไปที่คาดว่าจะขึ้นนะครับจะขึ้นมาแถวประมาณสัก3บาท50แล้วค่อยไปลุ้นจากนั้นอีกทีว่าครับว่าสามารถชนะแถวประมาณสัก3บาท50 ตังค์ได้ไหมถึงจะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นไปบริเวณ4 บาท ในช่วงที่ผ่านมาแนะนำให้ซื้อแล้วนะแนะนำให้ เก็บของมาแล้วก็ถือเอาไว้หน่อยหนึ่งรอกำไรที่มากกว่านี้อดเปรี้ยวไว้กินหวานครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าอันใดจะมาถึงก่อน กำไรในเรื่องของ dividend yield ดีๆ 11% หรือราคาหุ้นที่ดีกว่า 10% จะอัปเดตเป็นระยะระยะนะครับก็ นี่เป็นหุ้นเด่นๆ2หลักทรัพย์ครับคุณเมย์ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์นัทค่ะน่าสนใจเลยทีเดียวทั้งหุ้นเด่นๆทั้งสองต้องมาลุ้นว่าสัปดาห์หน้านะคะนิวไฮจะไปแตะที่ 1,400 จุดหรือเปล่าแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจอย่างที่เราพูดกันไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องราวของกองทุนเปิดของ KTAM
ครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการที่จะไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ตลาดหุ้นนี่แหละแล้วก็อยากจะได้จำนวนเงินตอบแทนเนี่ยมากกว่าเงินฝากอันนี้แน่นอนที่สุดอยู่แล้วแต่ว่าก็อาจจะไม่อยากเสี่ยงว่าในกรณีที่ไม่ต้องการที่จะเสียเงินต้นถ้าหากว่าดัชนีของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันปรับตัวลดลงวันนี้ทาง KTAM มีตัวที่จะมาแนะนำก็คือที่น่าสนใจเลยทีเดียวชื่อว่า อันนี้ชื่อยาวพอสมควรเลยนะคะ <laughs> เป็นตัวนี้นะคะกองทุนเปิด KTAM Equity Index Link Complex Return 1 ปี 6 เดือน 2 ตัวนี้เองคุณชัชพลคะเขามีความแตกต่างจากกองทุนตราสารหนี้แล้วก็ตราสารทุนยังไงบ้างคะ
ครับก็คือนโยบายการลงทุนนะครับหรือสัดส่วนการลงทุนเนี่ยเราแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆนะครับก็คือสักประมาณ
ค่ะ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์ 95% เนี่ยเราจะไปลงทุนในเงินฝากและตราสารหนี้เป็นหลักนะครับเพื่อ ในนโยบายการลงทุนในสัดส่วนนี้ตรงนี้เนี่ยเพื่อพยายามรักษาเงินต้นเอาไว้นะครับว่าเมื่อสิ้นครบอายุโครงการแล้วเนี่ยจะให้ได้เงินต้นคืนกลับไปนะครับถ้าเกิดตราสารไม่ default นะครับโดยตราสารที่จะไปลงทุนเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยเข้าใจว่า credit rating ที่เราโดยเฉลี่ยของกองทุนที่เราจะไปลงทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ A ลบนะครับซึ่งเราก็มองว่าเป็นระดับ credit rating เนี่ยที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถอุ่นใจกับการลงทุนได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คืออีก
ค่ะ
5% ที่เหลือเนี่ยประมาณนั้นเนี่ยเราจะลงทุนกับตัว option นะครับที่ไปลิงก์กับตัว SET50 Index นะครับก็คือจะมีการเงื่อนไขเนี่ยจ่ายผลตอบแทนเนี่ยเป็นในรูปแบบต่างๆนะครับตามเงื่อนไขเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปว่าจ่ายยังไงนะครับแต่ว่าเหมือนกับอันนี้อาจจะเหมาะกับนักลงทุนที่ว่าอยากได้มีผลตอบแทนเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันกับ
ค่ะ
SET50 ด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังกังวลไม่อยากขาดทุนจากการลงทุนอยู่อันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ให้กับนักลงทุนได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ นะคะก็ไปในแนวทางของ Safe 50 แทนนะคะแล้วก็กองทุนนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับใครคุณชัชพล
ครับ ครับก็คืออย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับคือนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะอยากจะคาดหวังนะครับให้ได้ผลตอบแทนเนี่ยมากกว่าตัวเงินฝากหรือตัวตราสารหนี้นะครับเพราะอย่างที่บอกไปตอนต้นเนี่ยคือกองทุนนี้คือจะจ่ายผลตอบแทนเนี่ยอ้างอิงและมีเงื่อนไขบางอย่างนะครับให้ไป
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
track กับตัว SET50 Index นะครับว่าจะจ่ายยังไงนะครับ
ค่ะ พอจะบอกคร่าวๆได้ไหมคะว่าการแบ่งจ่ายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับก็คือกองทุนนี้อายุประมาณ1ปี6เดือนนะครับแล้วก็จะมีการจ่ายผลตอบแทนเนี่ยให้กับนักลงทุนเนี่ยทุกๆ6เดือนถ้าเกิดมีผลตอบแทนนะครับโดยการเงื่อนไขการจ่ายผลตอบแทนเนี่ยที่ทุกๆ6เดือนที่จะจ่ายให้ลูกค้าเนี่ยก็คือเงื่อนไขแรกนะครับคือภายในช่วงระยะเวลา6เดือนเนี่ยถ้า
ค่ะ
SET50 Index เนี่ยในรอบแต่ละรอบเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่ถึง 20% นะครับถ้าเกิดไม่ถึง 20%เนี่ยจะได้ผลตอบแทนเนี่ย1/3นะครับของ Return ยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าเกิด Set 50 Index เนี่ยเพิ่มขึ้น 15%
ค่ะ
นะครับกองทุนนี้เนี่ยก็คือเอา 15% หาร 3 ลูกค้าก็จะได้ 5% นะครับทุกต่อ 6 เดือน
อืม
แต่มีเงื่อนไขนิดนึง สมมติว่าถ้าเกิดมีวันใดวันหนึ่งนะครับเพิ่มขึ้นมากกว่าหรือเท่ากับ 20%เนี่ยนักลงทุนก็จะได้ 1.33% หรือ 2.66% ต่อปีนะครับในงวดนั้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดเทียบดูแล้วเนี่ยต่อให้น็อกเอาท์เนี่ยเราก็ยังมองว่าลูกค้ายังได้
ค่ะ
return กลับไปนะครับมากกว่าตัวเงินฝากนะครับ
อ๋อ คือถ้าสมมติว่าถ้าหากดัชนีหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลย
ครับ
สมมุติตั้งแต่ 20% ขึ้นไปเนี่ยในงวดไหนก็ตามเนี่ยเราจะรับผลตอบแทนได้ที่เท่าไหร่คะท่านี้
ถ้าเกิดเพิ่มขึ้นมากกว่า 20% ณวันใดวันหนึ่งก็คือได้รับที่
ค่ะ อ๋อ
1.33% ต่อ 6 เดือน
อ๋อยังไงก็ 1.33% ต่อ
ครับ
6 เดือนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อนะคะแล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือไม่สูญเสียเงินต้นถ้าหากดัชนีปรับตัวลดลง
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเกิดในแต่ละรอบเนี่ยดัชนีปรับตัวลดลงมากกว่าณวันที่เริ่มคำนวณผลตอบแทนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เงินต้นก็ยังคงอยู่ถ้าเกิดตราสารไม่ default นะครับ
อ๋อ นะคะแล้วอย่างนี้นี่คือเริ่มเปิดขายตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงคะ IPO
ครับวันนี้เราเริ่มเสนอขาย IPO วันนี้วันแรกนะครับจนถึงวันที่
ค่ะ
21 กุมภาพันธ์นะครับ
คือวันนี้วันแรกจนถึงวันที่
ครับ
21 กุมภา
21 กุมภาพันธ์ครับ
ติดต่อได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็ติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับแล้วก็ธนาคาร Standard Chartered และ Land House Bank นะครับธนาคารเกียรตินาคินแล้วก็โบรกเกอร์อีกประมาณ 20 กว่าแห่งที่เป็นตัวแทนขายเรานะครับก็คือตรงนี้ถ้าเกิดสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมนะครับหรือว่าทำรายการซื้อได้กับ
อืม
สถาบันการเงินเหล่านี้ได้เลยนะครับ
นะคะก็ตามรายชื่อนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะคะยังไงก็ไปติดต่อได้นะคะตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอณเวลานี้นะคะนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะพักกันก่อนเดี๋ยวกลับมาเปิดสายคุณผู้ชมโทรเข้ามาสอบถามเรื่องของหุ้นรายตัวรวมไปถึงเรื่องของกองทุนด้วยถ้าน่าสนใจนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวก่อนค่ะ
ครับ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you far away,
คิดจะบินให้เร็วขึ้น และไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น
Together break away,
รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน
you and I.
กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
กลับเข้ามาช่วงที่2นะคะ Way to Wealth นะคะนักลงทุนสามารถโทรเข้ามาสอบถามปัญหาการลงทุนได้นะคะที่เบอร์ 027257997 ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในกองทุนรวมหุ้นรายตัวนะคะทั้งสองท่านพร้อมที่จะตอบคำถามแล้วนะคะโทรเข้ามาได้ย้ำเบอร์กันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ 257997 แต่ก่อนอื่นขอไปที่คำถามทาง Facebook Fanpage ของรู้ก่อนรวยกว่านะคะบอกว่า
ครับผม
มีคุณผู้ชมที่ใช้ชื่อว่าคุณตาต้าตาต้านี่แหละ คุณผู้ชมนะคะ ก็มาฝากคำถามไว้ถามอาจารย์
หน้าเพจรู้ก่อนรวยกว่านะครับผม
นัทว่า นะคะก็ถามว่า Siri 2.3 ซื้อเฉลี่ยได้หรือยังครับ แล้วก็
2.3 แสดงว่าติดเอาไว้2บาท30 ตังค์นะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ลงมานี่น่าตกใจฮะลงไปลึกสุดเนี่ยบาท65
ค่ะ
ตังค์ข่าวดีก็คือว่าผมว่าน่าจะ bottom out คือทำจุดต่ำสุดไปเรียบร้อยแล้วสังเกตจากอะไรสังเกตจากว่าเนี่ยทำฐานสูงขึ้นจากเดิมที่เคยมีฐานอยู่บาท65 ตังค์นะครับล่าสุดเนี่ยฐานยกขึ้นมาเป็นแถวประมาณสักบาท79 ตังค์ แปลว่าลักษณะนี้ก็คือน่าจะมีโอกาสที่จะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับสายสัญญาณนี้บ่งไปในทิศทางว่าน่าจะอยู่ในทิศทางที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยลุ้นตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับคุณตาต้าลุ้นผ่านด่าน2บาทกลมๆนะถ้าบาท2บาทกลมๆไปไหนครับไป2บาท30 ตังค์เท่าทุนพอดีฮะเพราะฉะนั้นถามว่าซื้อเฉลี่ยได้ไหมน่าสนใจฮะแถวไหนแถวประมาณสักราคาบาท90มาถึงบาท85 ตังค์ครับผมครับ
ค่ะแต่จริงๆแล้วคุณตาต้าถามมา 2 ตัว BTS 9.5 แต่ว่าตอนนี้ไปที่สายคุณผู้ชมทางบ้านก่อนขออนุญาตก่อนนะคะคุณณัฐพงศ์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะเชิญเลยค่ะคุณณัฐพงศ์ค่ะ
จ้า
ค่ะเชิญเลยค่ะ
จะรบกวนสอบถามอย่างนี้นะครับแต่ละงวดเนี่ยจ่าย ทุกๆ6 เดือนเนี่ยจ่ายในอัตราที่เท่ากันไหมแล้วก็อีกคำถามหนึ่งครับจะรบกวนสอบถามว่าจ่ายอัตราสูงสุดเท่าไหร่แล้วก็ต่ำสุดประมาณสักเท่าไหร่ครับผม
เนี่ยผมก็อยากถามคุณท่านจะ
<laughs> ได้ค่ะคุณชัชพล
เป็นกองทุนที่ว่าเมื่อกี้น่ะนะครับ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
คำถามแรกนะครับที่บอกว่าแต่ละงวดเท่ากันหรือเปล่านะครับก็คืออาจจะไม่เท่ากันนะครับเพราะอย่างที่บอกไปเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวผลตอบแทนของตัว
อืม
Set 50 นะครับแล้วก็เงื่อนไขที่การจ่ายผลตอบแทนของตัวออปชันที่อธิบายไปตอนต้น
ครับ
นะครับโดยที่ผลตอบแทนสูงสุดต่องวดเนี่ยอยู่ที่ 6.66% ต่อ 6 เดือนนะครับหรือว่าถ้าเกิดได้ max สุดตลอด 3 งวดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 19.99% นะครับประมาณนั้นนะครับ
แม้เหลือนิดเดียว20แล้วนะ
<laughs> นะคะ
เอาว่าสดๆที่ประมาณ 19.99%
ครับ
ค่ะ
แต่ละงวดไม่เท่ากัน
ครับ
ขึ้นอยู่กับผลตอบแทนที่ไปลงทุนในเซ็ต
ใช่ครับ
นะคะคุณณัฐพงศ์มี
ครับ
ครับครับ
คำถามอื่นๆอีกไหมคะ
ครับผมไม่มี
ผู้ชมหน่อยคุณรัชพลตอนนี้โดนสุดๆเอาหุ้นตกซื้อไว้ผิดทาง หุ้นตกซะงั้นเสร็จแล้วก็คือแบบเป็นไง
ผิดทางตลอด3งวดเลยแล้วหุ้นตกแบบว่าตกไป 1,100 900 เนี่ยอย่างน้อยเราอุ่นใจว่าถ้าเกิดเงินฝากหรือตราสารหนี้เราไปลงทุนไม่
อะไรอย่างเงี้ย
default เนี่ยเราได้เงินต้นคืนกลับมา
อ๋อนะ
ครับ
ครับ
คะ
ซึ่งก็ไม่น่าจะโดน default เพราะว่าเรตติ้งนี้ที่ไปดูนี่เรตติ้งอยู่ในเกณฑ์ดีใช่ไหมที่
ใช่ครับ โดยเฉลี่ยที่เราลงเนี่ยอยู่ที่ A ลบนะครับ
A ลบ
ครับ
A ลบนี่ไม่ได้แปลว่าแย่นะต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนี่แปลว่าของดีมากนะฮะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ก็คือเขาจะไล่เรียงกันตั้งแต่ triple A 3A มา A 2ตัวมา A ตัวเดียว
อืม
มา triple B มา triple B ลบถ้า A ลบก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี
อ่า
นะฮะ
นะคะเดี๋ยวไปกันที่
ก็ อย่างน้อยได้เงินต้นคืนแหละ
ใช่ครับคืออย่างน้อยคนที่ลงทุนกองนี้เนี่ยอุ่นใจได้ว่าเงินต้นเนี่ยยังมีอยู่ในระดับเกณฑ์ที่น่าจะปลอดภัยนะครับและส่วน
นะฮะ ครับ
ผลตอบแทนเนี่ยก็ยังเป็นในทิศทางถ้าเกิดมีลุ้นกับเขาด้วยถ้าเกิดหุ้นขึ้นเราก็ได้ดูเขาด้วยครับ
เออ อ๋อ
ค่ะ
แต่ถ้าหุ้นลงเงินต้นอยู่
ใช่ครับ
อ๋อ
น่าสนใจนะลองถามดูแล้วเปิดไหมในพวกนี้ว่าพรุ่งนี้วันมาฆะนี่เขาเปิดขายไหม
อ๋อคือถ้าเกิดไปตามห้างเนี้ยก็คือไปฝากคำสั่งได้แต่ว่าปกติแล้วก็คือวันทำการปกตินะครับ
ฮะ อ๋อมี อ๋อ ฮะ ครับ
ค่ะ
ครับผม
ไปอีกสายหนึ่งนะคะจากคุณผู้ชมทางบ้านคุณวลีกุลนะคะสวัสดีค่ะคุณวลีกุลคะ
ณรีกุลค่ะ
คุณณรีกุล
ค่ะนรีกุล
ค่ะ
ครับเชิญครับ
นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
จะรบกวนถามคำถามเมื่อวานที่อาจารย์ติดค้างไว้นะคะ
เออ
ค่ะ
เรื่องของซินเนกอะค่ะ
อ๋อซินเนก
ครับ ซินิกนะครับก็คือ
ค่ะ
ผมว่ารอดูผลการงานอีกงวดหนึ่งนะครับคุณนรีกุลนะครับ เพราะ
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าเริ่มราคาเนี่ยอยู่ในทิศทางที่มีการปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้น รอดูผลดำเนินงานสิ้นงวดนี้หน่อยหนึ่งนะครับผมครับเท่าที่ดูผมว่าต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยนะครับ โอเคนะครับครับผมครับ
อ๋อ ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
แ
ค่ะ
สวัสดี
ต่ถ้าได้ในเรื่องของผลดำเนินงานอะไรออกมาเนี่ยผมจะมาวิเคราะห์ให้ดูเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งครับผมฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะได้เลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณนรีกุลค่ะสวัสดีค่ะนะคะสายที่3นะคะคุณบัณฑิตนะคะสวัสดีค่ะคุณบัณฑิตคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะคุณบัณฑิตโทรมาจากไหนคะ
เชียงใหม่ครับผม
เชียงใหม่เลยนะคะโอ้โหมาจากเหนือเลยคุณบัณฑิตเชิญเลยค่ะ
ครับ อยากถามว่ามีสิริอยู่ที่ 1.84 ครับผม
ค่ะ
กับไอ้ปตท 284ฮะ
ฮะ
ให้ทำยังไงต่อครับผม
ตัวแสนสิริตอบไปแล้วคำถามแรกนะครับ
อืม
ครับ
ว่าหนึ่งลงจบไปเรียบร้อยแล้วแถวบาท65ตังค์หน่อยนะครับแล้วก็
อ๋อ
เริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้น
อ๋อ
คุณมาได้ต้นทุนที่บาท84ตังค์เวลานี้มีกำไร นะฮะแต่มีกำไรก็อย่าด่วนได้นะรอมีลุ้นทะลุ2บาทนะฮะจะขึ้นไปเที่ยวหน้าเนี่ยประมาณสัก2บาท50ตังค์แต่ถ้ามองภาพกลางๆเนี่ยระดับราคาปัจจัยพื้นฐานไม่ควรจะขี้เหร่กว่า10สลึงนะครับผมครับ
ครับ 2 บาท อ๋อ อ๋อครับผม
นะฮะสำหรับตัวนี้ถือนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
อีก
แนะนำให้ถือใช่ไหมฮะ
ฮะ
จะปันผลเมื่อไหร่ครับ
ปันผลก็ผมว่าอย่างถ้าตามงวดเขาเนี่ยก็ไม่น่า จะช้ากว่าประมาณสักก่อนเมษายนก่อนช่วงสงกรานต์นะฮะ
อ๋อก่อนไม่ตลาด อ๋อครับผมแล้วตัวปตท
ครับผมฮะ ในส่วนของวทเนี่ยพาไปดูหน้าตานิดนึงจะได้เห็นว่า มันเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแหงเลยขาลงนะฮะขาลงเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้
อืม
ก็คือจุดต่ำของวันเนี่ยมันจะลดลงมาเรื่อยๆเห็นไหมฮะ
อ๋อครับ
เนี่ย ฐานมันลดลงมาเรื่อยๆ
ครับ
จุดไฮของมันเนี่ยลดลงมาเรื่อยๆเขาเรียกขาลง แต่มันมีจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจอย่างนี้
อ๋อ
มันมีจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจอย่างนี้คือว่าเที่ยวล่าสุดเนี่ยจุดฐานมันเนี่ย นะฮะมันสูงขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยแถวประมาณ270จากฐานเก่าแถวประมาณสัก260แปลเป็นไทยก็คือว่าจบขาลงเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะ
อ๋อ ครับ
มันมีลุ้นอย่างนี้ว่าให้ลุ้นผ่านแถว2บาท95 ตังค์เนี่ยอันเนี้ยขึ้นนะครับจะ
ขึ้นอ๋อครับ
ซึ่งก็มีโอกาสอยู่มากที่ว่าจะผ่านบริเวณดังกล่าวนี้ขึ้นไปจะขึ้นไปเท่าไหร่ผมวัดให้ดูหน่อยนะครับก็น่าจะไปแถวประมาณสัก310
เออ
บาท320 บาทครับผมครับต้นทุนเท่าไหร่เอ่ย
อ๋อ 284ครับผม
โอเคนะลุ้นผ่าน 2
เมื่อวานนี้นึกว่าจะปล่อยตรงที่192 293แล้วมาช้อนใหม่ตอนที่หลุด 90
โอเค ก็ดูอย่างนี้หมายว่าถ้าเล่นสั้นดู295ผ่านไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านค่อยขายแต่ถ้าผ่านเนี่ยมีลุ้นกำไรเยอะกว่านี้นะฮะ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
โอเคนะโชคดีนะ
อ๋อครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมครับ
ผม
คุณบัณฑิตคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
เสียดายจริงๆวันนี้เวลาของเรามีจำกัดเหลือเกินนะคะหมดเวลาแล้วสำหรับรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะคะโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ